เอาละครับวันนี้เรามาเล่นเกม PB ครับ
ด่านนั้นมันปาระเบิดย้อยได้ไหม
เด็กม.2 2/7 2/3 สะเอ้ย 2/2อุ้ยน่ากลัว
มันดูแขนมา
เฮ้ยเหลือดาวคนเดียวแล้ว
ดาวดาวข้ามาแหมดาวข้ามา
แค่เราไม่มีใครโปครับดูได้ข้างๆใครโปตบคนละหัวเลย เอาจริงๆจังๆนะเนี่ยเราจะลงคลิป YouTube
เล็กตีฮอนมา ดาวเก้าเปล่า
ดาวข้าเปล่า ฮะ
ก็เล่นไม่เป็นนะครับ
ดาวไม่กล้าหรอกมั้ง
ดาวบล็อกอย่างเงี้ย
ดาวโดนลม
ไอ้เหี้ยที่อยู่ใกล้กูได้อะไรก็ไม่อิ่ม
ว้าว
เอ้า
เชิญดิเชิญดิ
กดสิครับ
ดาวข้าเปล่า
ดาวเก้าเปล่า
ดาวโดนลุมดาวบอกว่าไม่อยากโดนลุม
กดจริงเลยน้องไอ้
แล้วมันจะพูดได้เหรอ
เจ็บหูหมดแล้วกู
บอสพูดไม่ได้อะ
ทำไมอะ
ซื้อตัวละครก็ไม่มีตังค์ซื้อ
เออกล้าด้วยเฮีย
เอาละเอาไป เขาขอเราให้
เอ้ยอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวถูกถีบมึงเดี๋ยวค่อย
เอ้ยยึดขีดก่อนเลยสัตว์
ไอ้สองทีก่อน
กด เอา
ไม่กดถูกถีบนะมึง
เออถูกทีเออรู้
อย่าเพิ่งกดนะรอยศขีดแม่ง
หรือว่ารอของมันเต็มก่อนเราได้เชิญมานะ
ไม่เชิญ
ไม่เชิญก็รอได้เกียรติ
เชิญดีกว่า
เอาเลยครับเรายังอยู่ข้างนอกอยู่นะครับในสภาพอากาศตอนนี้ฝนตกด้วย
ได้ได้
หนาวด้วยเฮ้ยกดเลยกด
นอนดี
ทำไมเอา
ไอ้เหี้ย ว่ายศขีดเข้ามา นั่นยศขีดเข้า ชิบหายแล้ว ยศขีดอยู่ฝั่งใครวะ
เฮ้ยไปวางวะไปวางเลยวะ
อู้ยศขีดอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยแต่มันแหลกว่ะ
เอาครับคุณโม
เฮ้ยเสียงมันสะท้อน มีกัน3 คน 4 คนแม่งอยู่ในห้องกันเลย อีโอ๊ต อู้น่ากลัว
ดาวแตก
ดาว
ไปครับ
นี่ดูเล็ก
เราอ่อนโอ้ยศขีดทั้งนั้นเลย
ยศเยอะกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย วันนี้เรามาปั๊มไก่กัน
ตายมึงเลยไม่กูบอก ได้ตีข้าง
ไอ้ที่ระเบิดกูสับเสร็จแล้ว
เฮ้ยเอ้าเฮียแตะ
ไม่ได้ล้าจริง
อยู่ไหนวะ โอ้ย
กูกำลังว่างเหรอ
อะไรก็ได้มันก็คือร้านเพื่อนเลย
ไอ้โมเก็บเรียบอะ
มันเปิดเองหมด
อยู่แถวๆล่างก็เลย
โอ้ยจะเก็บแล้วนะ
ตายเลยอะไรเหี้ย เริ่มแบบตีตาย
น้ำ
วันนี้เรา
กิโลกิโล
มากินไก่กันครับ กินไก่กินไก่
สามพันบอมเลยอะ
เดินระบาด
อยู่ไหนกันหมดวะ
โมขอไอ้เหี้ย
ไม่ขอกูก็ตายไหม
โอ้โหเพลง
อยู่ไหนวะ
เพลงมันส่งเพลง
มาแล้ว
ไอ้สัส กูมาวางไม่รู้กี่ค่ามาตอนไหนเหี้ยโม
วางไว้
ได้ตัว
โอเคฟอร์มาแนต
ยังไงก็ชนะ
วันนี้เรามากินไก่เราบอกแล้ว
ใครเพื่อนมึงวะติอะ
มึงอยากไปทางโน้นมึงก็ไปสิมีตั้งหลายคน
ไม่เอาไปหาเพื่อนดีกว่า ติตายครับติตายครับ
ไอ้สัส
เสียทางบน
เฮ้ยมาบีกูวางบีเรา
อุ้ยโหด ยิงไหมยิง
ขอนั่งทางขึ้นอย่างเดียวเลย ตามทางขึ้นอะ
มาได้
อะไรอะไหม
ตัวนึงอะ รอ
ตัวสุดท้ายอะ
เออ รอที่ไหม
ไม้หลัง นั่นข้าง โอ้ยสั้นบอม เออยิงตรงนี้แหละ โมนี่โมโหด
ตายตายตาย
โมนั่งแล้วก็เดินอะ
มันกำลังจ้องอยู่
ยิงเลยครับยิงเลยครับ
นี่
หัวแตก
5-0 5-0วันนี้เรามากินไก่
เอาคาบินเล่นนะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยน้องปองปอน โม
เอาแล้วปอนหนูคุยดีกันนะเนี่ย
พี่ไอฟิว
ค่ะ
ห้องเดียวกับเราเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเขาอยู่ข้างหลังเดี๋ยว
ว่าไงน้องบางปอน
โมครับอย่าพูดตาย
ระวังนะมันโหดจัด
เหรอ
ไม่ได้
ถ่ายโมดู ควงเล่นโหดอ่ะ
ไอ้เหี้ย ตีแย่ครับตีแย่
อย่า
เสียงอะไรวะ
ก็มันเสียงปืนนะเสียงมันสะท้อน
ปอนตายปอนโหด
อย่ายิงมันตาย อุ้ยวันนี้บวก EXP เยอะว่ะ
คนยิง
มาที่ใครปอนอยู่ข้างเรามา
ก็เปิดสิ
ไหนว่าปอนนะ
ฟังปอน ไปแล้ว
พอนะคลิปนี้ เดี๋ยวลงยาว